ความน่ารักของน้องหมูเด้งฮิปโปแคระในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรียังคงเป็นกระแสที่ดึงความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางเข้าเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสายแม้จะเป็นวันธรรมดาก็ตามส่งผลให้รีสอร์ทที่พักในพื้นที่สวนสัตว์ได้รับอานิสงส์มีนักท่องเที่ยวจองห้องพักเต็มในช่วงนี้เพื่อเตรียมเข้าชมน้องหมูเด้งให้ทันในช่วงเช้าเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวคนนี้เดินทางมาค้างคืนที่รีสอร์ทในสวนสัตว์หวังจะได้ดูน้องหมูเด้งเป็นเวลานานและไม่ต้องรีบร้อน
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เคยมา ก็เลยพามาดูแต่ว่าเด็กๆอ่ะมากันหลายรอบแล้ว ก็ตั้งแต่มีข่าวหมูเด้งก็เนี่ยเพิ่งมาเห็นน้อง <laughs> มาใช่มากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมานอนที่นี่เลยค่ะ ก็ตอนเย็นเนี่ย เย็นเมื่อวานเนี่ยมาถึงประมาณ บ่าย 2แต่ว่าคนยังเยอะ เขาก็แนะนำว่าให้กินอะไรก่อนแล้วค่อยมาตอนเย็นไม่ค่อยเจอคิว ก็เลยมาอีกที4 โมงก็ไม่มีคิวแล้วก็มาอยู่กับน้องตั้งแต่ยัน6 โมงเลยค่ะ นั่นแหละก็ถ่ายรูปถ่ายคลิป ทีนี้ก็กลับไปนอนที่ใน เขาใหญ่เนี่ยค่ะ เช้าก็มาตั้งแต่เช้า จะมาดูน้องอาบน้ำ
ด้านผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยอมรับนะครับว่ากระแสน้องหมูเด้งส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์มากขึ้นเป็นเท่าตัวเพราะหากเทียบกับก่อนที่น้องหมูเด้งจะเกิดมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่สวนสัตว์เดือนละประมาณ 70,000 คน และตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 เป็นต้นมามีนักท่องเที่ยวพุ่งขึ้นเป็น 84,000 คน และเดือนสิงหาคมมีประมาณ 98,000 คน ส่วนสถิติล่าสุดเดือนกันยายน 2567 มีประชาชนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากถึง 162,000 คน
คือความจริงแล้วเนี่ยเราตั้งเป้าหมายของเดือนกันยาไว้ที่ประมาณ 70,000 กว่าคน แต่มีนักท่องเที่ยวมากกว่าเท่าตัวนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว แล้วในเดือนตุลาเนี่ยหลังจากเป็นช่วงที่นัก ปิดเทอมของน้องๆเนี่ยเราคาดว่าจะมีอัตราเฉลี่ยต่อวันเนี่ยมากกว่า 7,000 คนที่เข้ามาเที่ยวชมในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตลอดเดือนตุลาที่เป็นปิดภาคเรียนตรงนี้ครับ
นักท่องเที่ยวออกทั้งคู่นะคะหมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลา Finish time so thank you หมูเด้งหมดเวลาแล้วจ้า